ชาวราศีกรกฎของท่านที่เกิดในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงกันว่าในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ ดวงการงาน การเงิน ความรักโชคลาภและสุขภาพของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แอดมินก็ขอให้ชาวราศีกรกฎที่เปิดเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ สำรวมจิตให้เป็นสมาธิสักครู่นะครับ เพื่อความแม่นยำของไพ่ครับ เราก็มาเข้าสู่ช่วงเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคมนี้กันเลยนะครับ ก่อนเปิดไพ่แอดมินก็ขอกล่าวคำอวยพร แอดมินขอให้ชาวราศีกรกฎนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ตลอดทั้งเดือนนี้แล้วก็ตลอดทั้งปีนะครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาในสิ่งที่คิดทุกๆประการนะครับ ขอให้โชคดีครับผม เปิดขึ้นมานะครับ The Hangman ไพ่ของมนุษย์ห้อยหัวนะครับนะ ในเดือนนี้นะครับ ก็มีเรื่องต้องเตือนแก่ราชาวราศีกรกฎหน่อย จะทำอะไรก็แล้วแต่ในเดือนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานก็ดี หรือการใช้ชีวิตก็ดีนะครับ ก็อย่าประมาทแล้วกันนะ ตรงเนี้ยมนุษย์ห้อยหัวเขาเตือนมาเกี่ยวกับว่าในเรื่องของการงานนะครับ ในเดือนนี้ถามว่าการงานมีปัญหาไหม ก็ถือว่าการงานเดือนนี้มีความวุ่นวายอยู่พอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆนะครับ หรือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเช็คเรื่องอะไรเนี่ยเขาเตือนว่าคุณต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ เกี่ยวกับเรื่องการเซ็นสัญญา การทำอะไรก็แล้วแต่ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ให้ระมัดระวังนะครับ ในเรื่องนี้ สอง แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการเดินทางไปไหนมาไหนนะครับนะ การใช้ชีวิตประจำ การเดินทางไปไหนมาไหนในชีวิตประจำวันนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ก็ให้ระมัดระวังตัวนะครับนะ ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุที่จะมีเข้ามาหรือการมีเรื่องมีราวตรงนี้เพราะไพ่ใบนี้มันก็มีเตือนเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการมีเรื่องมีราวด้วย อันนี้แอดมินจะบอกโดยรวมแต่หลักใหญ่ๆนะครับนะ ในการทำงานของคุณไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการก็ดี หรือเป็นคนทำงานในองค์กรในบริษัทต่างๆก็ดีนะครับระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาและเรื่องของเช็ค เรื่องของเงินสดให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ในช่วงของเดือนพฤษภานะครับเรามาดูกันต่อในไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สอง The World อ่า The World อันนี้เขาเรียกว่าไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ไพ่แห่งการเริ่มต้นตรงนี้นะครับเขาบอกว่าอย่างใบแรกเนี่ยมันเป็นไพ่ The Hangman ไพ่ของมนุษย์ห้อยหัวใช่ป่ะมันบอกเป็นใน ได้สองนัยยะมันมีความหมายทั้งดีและไม่ดีอย่างไพ่เตือนเขาบอกว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญานะครับแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันในช่วงนี้ระวังจะมีเรื่องราวของอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องราวของการเข้าใจผิดมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะครับอ่าอ่า The World นะ ไพ่ของความอุดมสมบูรณ์หรือไพ่นางฟ้าปกครองโลกเขาบอกว่า เรื่องที่มันเลวร้ายต่างๆนานานะครับที่ชาวราศีกรกฎเคยประสบเคยพบเจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไม่สมหวังความผิดหวังจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องส่วนตัวก็ดีหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักก็ดีนะครับนะจากนี้ไปนะจากเรื่องที่มันเลวร้ายต่างๆนานาที่คุณกำลังเผชิญอยู่เรื่องที่ทำให้คุณเสียใจไม่สบายใจผิดหวังนะครับจากนี้ไปมันจะเริ่มปรับเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีคุณเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนนะครับนะบางทีเรื่องร้ายๆที่คุณประสบพบเจอเนี่ยมันถึงคราวที่ว่ามันครบกำหนดแล้วจากนี้ไปมันจะปรับเปลี่ยนจากที่เรื่องไม่ดีอ่ะให้มันกลายเป็นดีขึ้นมันจะมีเปลี่ยนไม่ว่าเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณนะก็จะเริ่มดีขึ้นการเจรจาการพูดคุยทางการค้าหรือการติดต่อต่างๆเนี่ยจะเริ่มเห็นผลเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นความรักดีๆโอกาสดีๆทางความรักก็จะมีเข้ามานะครับมันจะมีเหตุเปลี่ยนตรงนี้เข้ามาหรือคุณมีโอกาสที่จะ มีโชคมีลาภนะครับนะได้รับทรัพย์ได้รับมรดกจากญาติผู้ใหญ่หรือจากเอ่อ ผู้สูงวัยที่เป็นญาติพี่น้องของเราเนี่ยอาจจะได้ตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับนะ ตรงเนี้ยแอดมินก็บอกกล่าวเอาไว้แต่เดือนนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการทำเอกสารสัญญาต่างๆอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับนะแล้วก็การเดินทางระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะมีเตือนออกมา เรามาดูกันต่อในไพ่ใบที่สาม Five of Cup นะครับนะช่วงนี้ก็หลายๆเรื่องนะครับไพ่ห้าถ้วยมันก็ทำให้คุณคิดมากนะคิดมากกังวลนะครับนะกับเหตุการณ์ที่มันยังไม่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานก็ดีเรื่องของธุรกิจก็ดีตอนนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยกำลังรับงานโปรเจกต์ใหญ่ก็มีความรู้สึกกังวลนะว่าจากนี้ไปธุรกิจของ ธุรกิจที่เรารับมาเนี่ยมันจะไปได้สวยไหมมันจะไปได้ดีไหมมันจะมีความสำเร็จไหมตอนนี้จิตใจคุณมีความสับสนมีความกังวลไพ่ห้าถ้วยนะความเออลังเลไม่แน่ไม่นอนแอดมินอยากให้คุณนะครับนะพยายามคิดอะไรในแง่บวกเข้าไว้เฮ้ยเราต้องทำได้เด้เราเก่งพอเราเจ๋งพอเว้ยจากเนี้ยนะเราอย่าไปคิดอะไรในแง่ลบเรายังไม่ลองทำเลยลองสู้ดูก่อนนะครับตอนเนี้ย อย่างไพ่ The World เนี่ยมันขึ้นมาแล้วจากตำแหน่งเมื่อกี้มันบ่งบอกแล้วว่าจากนี้ไปนะครับจากร้ายจะกลายเป็นดีทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มเอ่อเห็นผลเริ่มมีความสำเร็จมากขึ้นแต่ตอนนี้คุณแค่เกิดความไม่มั่นใจตัวเองไม่แน่ใจเกิดความลังเลสงสัยว่าเราจะสามารถทำได้ไหมจะสำเร็จไหมนะครับนะคุณกำลังเกิดสร้างความกลัวในใจของคุณตอนนี้ เอาใหม่นะครับนะตอนนี้คือเราเปลี่ยนนะเราคิดว่าเราต้องทำได้ทำได้สร้างพลังงานบวกเข้าไว้คิดอะไรในแง่ดีอย่าคิดอะไรในแง่ลบนะครับนะแอดมินเชื่อว่าจากนี้ไปคุณจะสำเร็จแน่นอน เนี่ย หกดาบ Six of Swords เนี่ยเห็นปะปัญหาต่างๆนะครับทุกเรื่องทุกราวปัญหาส่วนตัวปัญหาส่วนรวมหรือปัญหาสัพเพเหระร้อยแปดพันเก้าที่มันประเดประดังเข้ามาหาคุณเนี่ยในไพ่หกดาบเขาก็สึกแล้วว่านะครับเรื่องราวปัญหาต่างๆมันจะคลี่คลายนะครับนะมันจะผ่อนจากหนักให้กลายเป็นเบามากขึ้นเลยนะครับนะจากปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเบาไปได้มันจะมันจะเบาไปถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะปัญหาจากการมีเรื่องมีราวกัน ปัญหาจากการผิดใจเรื่องงานเรื่องธุรกิจหรือเรื่องการทำงานปัญหาเรื่องครอบครัวที่ไม่เข้าใจที่มีปัญหากันเนี่ยมันจะ เคลียร์ออกไปได้หมดแล้วนะครับนะทำให้คุณรู้สึกว่าเออเหมือนเรายกภูเขาออกจากอกเลยนะครับนะถึงแม้จะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะอย่างน้อยมันก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ถือว่าดีขึ้น เพื่อนฝูงมีความเข้าใจกันมากขึ้นคนรักมีการหันหน้าพูดคุยปรับความเข้าใจกัน เอ่อขอโทษขอโพยซึ่งกันและกันแล้วกลับเข้ามาดีกันเห็นไหมตรงเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีในเดือนนี้นะครับของชาว ราศีกรกฎก็ถือว่า อะไรต่อมีอะไรกำลังเริ่มดีแล้วเราแค่อย่างเดียวว่าตอนนี้สภาพสภาพจิตใจของคุณน่ะรู้สึกแค่ว่าไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยมีความมั่นใจนะครับกลัวกังวลเท่านั้นเองนะแต่เรื่องราวเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีจากนี้ไปคุณกำลังจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับชาวราศีกรกฎโชคลาภเกี่ยวกับด้านการงานการเงินเนี่ยตำแหน่งหน้าที่สูงขึ้นแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์มรดก นะครับ เนี่ย เดือนนี้ชาวราศีกรกฎมีแต่เรื่องกังวลอย่างเดียวเนี่ยไพ่ใบนี้บ่งบอกได้ชัดเจนเลยไพ่เก้าดาบนะกลัวหวาดกลัวกังวลวิตกกินไม่ได้นอนไม่หลับนะ อย่าไปทำตัวให้เป็นคนวิตกจริตมากนะครับนะ เดือนนี้แอดมินแนะนำแล้วว่าตัวของชาวราศีกรกฎนะครับควรที่จะฝึกวิปัสสนากรรมฐานนะฝึกสมาธิเจริญภาวนามากๆนะครับนะก่อนนอนนี่ก็พยายามบริกรรมพุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้ฝึกอานาปานสติก็ได้นะครับนะอย่าให้จิตใจเราฟุ้งซ่านตอนนี้เพราะว่าอะไรต่อมีอะไรมันทำให้คุณรู้สึกว่าหวาดกลัวอะไรต่อมีอะไรมันทำให้คุณรู้สึกว่ากังวลตีตนไปก่อนไข้ตีตนกับเหตุการณ์ที่มันมาไม่ถึงในอนาคตจากนี้ นะครับไพ่มุงบอกมานะพยายามฝึกสมาธิไหว้พระฝึกเจริญภาวนามากๆให้จิตใจคุณสงบจิตใจคุณไม่วาวุ่นน่ะถ้าจิตใจคุณตั้งมั่นดีแล้ว คุณมีสมาธิดีนะครับนะแล้วก็คิดอะไรแต่ในเรื่องที่ดีๆเข้ามาในชีวิตน่ะสิ่งต่างๆมันจะเริ่มเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะครับนะตอนนี้คุณกังวลกับตัวเองมากเกินไปนะครับ ระวังจะเป็นไมเกรนนะครับระวังจะเป็นโรควูบนะพักผ่อนนอนหลับไม่เพียงพอนะครับแอดมินก็เตือนด้วยความเป็นห่วงนะครับ เจ็ดไม้เท้าเนี่ยเห็นปะไม่ว่าปัญหาจะมีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนเจ็ดไม้เท้า Seven of Wands เนี่ยคุณก็สามารถฟันฝ่าได้ต่อให้เนื้อตัวคุณจะมีบาดแผลจากคมหอกคมดาบเปรียบเทียบอยู่ในลูกนะแต่คุณก็สามารถต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคสามารถเอาชนะศัตรูที่เป็นคู่แข่งทางธุรกิจคู่แข่งทางการค้าได้หมดเลยนะครับและคุณจะชนะอย่างใสสะอาดด้วยเห็นไหม เดือนนี้แต่มันก็เหน็ดเหนื่อยเหมือนกันนะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรเลยแต่ว่า โดยความเพียรพยายามความสามารถของคุณแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับนะชาวราศีกรกฎ เรื่องงานสำเร็จธุรกิจสำเร็จการติดต่อมีความมีความคืบหน้ามากขึ้นขออย่างเดียวอย่าตัดพ้ออย่าบั่นทอนกำลังใจตัวเองเท่านั้นเองในเดือนนี้ Eight of Cups หนึ่งถ้วยอ่าไพ่แห่งการเริ่มต้นไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้านะครับนะมันเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นหลักๆนะการเริ่มต้นใหม่อย่างไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย ตัวแทนของความสัมพันธ์ความรักนะครับของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้หลายๆท่านที่ยังเป็นคนโสดยังไม่มีใครนะครับก็จะมีเรื่องของเพศตรงข้ามเข้ามาในเดือนนี้นะครับให้คุณได้เรียนรู้ได้ศึกษาซึ่งกันและกันแล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตข้างหน้าสำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคู่สามีภรรยาอยู่แล้วนะครับจากที่เคยมีปัญหามีอะไรกันเนี่ยก็จะมีการปรับความเข้าใจกันมีการจับมือกันแล้วก็เริ่มต้นชีวิตกันใหม่จากนี้มีการขอโทษขอโพยให้อภัยซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างขอโทษแล้วก็จับมือต่อสู้กับชีวิตกันไปเริ่มต้นใหม่ การงานก็จะมีความสำเร็จดีจากนี้นะครับช่วงหลังวันที่สิบห้าเป็นต้นไปถึงวันที่ยี่สิบเนี่ยมันจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นคุณจะได้พบปะสังคมใหม่ๆได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับนะแล้วก็ได้พัฒนาตัวคุณเองเพิ่มศักยภาพตัวคุณเองไปด้วยจากการศึกษาการเรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่ๆที่จะมีเข้ามาในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ มันจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคในช่วงแรกๆนะครับนะในช่วงต้นๆเดือนไปถึงหลังวันที่สิบถึงสิบห้าเนี่ยหลังกลางเดือนไปนะครับอะไรหลายๆเรื่องมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็ดีขึ้นสำหรับชาวราศีกรกฎนะ พักผ่อนให้มากนะครับ Four of อ่า Four of Swords ไพ่สี่ดาบเนี่ยนะ พยายามกินให้อิ่มนอนให้เพียงพอพักผ่อนให้มากๆนะครับนะเราทำงานเราเหน็ดเหนื่อยกับงานมาเยอะเราก็ต้องพักผ่อนนะครับอย่าอย่าหักโหมงานจนเกินไปไม่งั้นคุณก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยไม่สบายเจ็บไข้ไม่สบายล้มหนอนมอนเสือได้นะครับนะเขาบอกว่าอย่างไพ่สี่ดาบเนี้ยก็พยายาม หาเวลาไปพักผ่อนไปเที่ยว ไปเที่ยวหลีกหนีไปเอ่อหลีกหนีจากปัญหาต่างๆไปพักผ่อนบ้างไปทะเลไปอะไรบ้างนะครับนะหรือไปหาเวลาไปปฏิบัติธรรมก็ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวก็ได้มันสบายใจอย่าเอาปัญหาต่างๆมาคิดมาเก็บกับตัวเองคนเดียวไม่งั้นอ่ะคุณจะเครียดจนเกินไปแล้วก็ล้มหนอนมอนเสือเจ็บไข้ไม่สบายได้เขาก็เตือนมาบอกแบบบอกเขาแบบนี้นะครับ เนี่ยไพ่ราชาแห่งเศรษฐี King of Pentacles เนี่ย ต่อไปจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะครับธุรกิจจะเจริญเติบโตใน ในต่อไปข้างหน้าเนี่ยธุรกิจจะเจริญเติบโตการติดต่ออ่า การติดต่อการเจรจาการสื่อสารเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจจะประสบความสำเร็จนะครับจะได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำก็ถือว่าดีนะในช่วงปลายในช่วงต้นต้นต้นเดือนจะวุ่นวายนิดนึงนะครับนะก็ขอให้คุณผ่านไปได้ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าคุณจะมีความมั่นคงทางการเงินเป็นเศรษฐีร่ำรวยนะครับนะชาวราศีกรกฎหลังวันที่ยี่สิบไปแล้วนะครับนะจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามามีโอกาสทางธุรกิจการติดต่อหรือจะมีการดีลงานกันประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับนะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ จากไพ่ของ เอ่อ King of Pentacles นะครับ เรามาดูบทสรุป ของชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคมนี้กันนะครับ สรุป Judgment อ่า ไพ่นางฟ้าเป่าแตรแอดมินจะเรียกไพ่กันนี้ว่าไพ่แห่งการพิพากษาไพ่แห่งการตัดสินนะครับ ไพ่แห่งการตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ตัวของคุณเองนะครับนะ คิดเช่นไรทำอย่างไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติของตัวคุณเอง การดูไพ่นะดูให้เป็นแนวทางเฉยๆแต่ถ้าคุณน่ะ คิดดีพูดดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมา ชีวิตคุณจะอยู่เหนือดวงที่แอดมินดูณปัจจุบันนี้นะครับนะการดูไพ่ก็ขอให้ดูแค่เป็นแนวทางเฉยๆและอย่าไปยึดอะไรมันมากถ้าคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจากนี้ไปนะครับคิดดีพูดดีพยายามปฏิบัติดีสร้างกุศลให้กับตัวคุณเอง ชีวิตคุณจะเหนือดวงนะครับ การงานการเงินชีวิตครอบครัวคุณจะมีแต่ความสุขความเจริญจากนี้ไปแอดมินก็บอกกับคุณไว้แค่นี้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นคำทำนายนะครับโดยรวมของชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจบกันนะครับแอดมินก็ขอกล่าวคำอวยพรนะครับ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลแอดมินขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่ดีๆขอให้ชาวราศีกรกฎจงสำเร็จสมดังปรารถนาในทุกๆประการนะครับแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับผมสวัสดีครับ